ขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ ต่างกันยังไง นะครับอย่างหนึ่งเนี่ยถูกกฎหมาย อีกอย่างหนึ่งผิดกฎหมายปูพื้นให้กับท่านผู้ชมก่อนว่าขายตรงเนี่ยคำจำกัดความของมันก็คือการทำตลาดสินค้าหรือบริการจะเป็นสินค้าก็ได้นะหรือบริการก็ได้ โดยการเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรง บริษัทจะขายเองก็ได้ก็ขายตรงหรือขายผ่านตัวแทน หรือผู้จำหน่ายอิสระก็ได้ ตัวแทนหรือผู้จำหน่ายอิสระจะเป็นชั้นเดียวหรือหลายชั้นก็ได้ต้องเป็นการทำตลาดสินค้าหรือบริการและเสนอขายพูดง่ายต้องขายสินค้าหรือบริการ นี่คือขายตรงขายตรงและแชร์ลูกโซ่ สิ่งสำคัญคือสินค้าและบริการนั้นขายตรงเนี่ยตัวสินค้าจะต้องมีคุณภาพสูง นะครับยอดขาย นะครับกำไรของบริษัทมาจากการจำหน่ายสินค้าเป็นสำคัญ แต่แชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่เน้นสินค้า ไม่สนใจการขาย เน้นหาสมาชิกอย่างเดียวฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีใครเชิญชวนบอกอาชีพนี้ง่ายๆรายได้ดี นะครับลงทุนไม่มากไปนั่งฟังเขาตามหอป้องประชุมตามโรงแรมต่างๆ ผมก็เคยโดนหลายครั้ง พอไปนั่งฟังแล้ว ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วชั่วโมงหนึ่งแล้ว เขายังไม่พูดถึงตัวสินค้าเลย พูดอย่างเดียวเรื่องหาสมาชิก เดี๋ยวหาสมาชิกได้10คนก็จะได้เงินมาส่วนหนึ่ง10คนนี้ไปหาสมาชิกต่ออีก10คนก็เป็น100คนเราก็จะได้อีกจำนวนหนึ่ง เน้นหาสมาชิกอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ขายตรงเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับเรื่องค่าธรรมเนียม ขายตรงนี่จะไม่สูงมาก นะครับเพราะ เน้นให้คนตัวแทนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมาสมัครเพื่อจะได้ร่วมมือกัน ขายสินค้า แต่ถ้าแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาไม่เน้นขายสินค้า <laughs> เขาเน้นหาสมาชิกเพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมจะสูง บางเจ้าเป็นหมื่นเป็น20,000เป็น30,000เพราะ เขาจะเอาค่าธรรมเนียมนี่แหละท่านผู้ชมครับจากคนที่สมาชิกที่มาสมัครรายใหม่เนี่ยเอาค่าธรรมเนียมเนี่ยไปแบ่ง ให้กับสมาชิกรายเดิม ให้กับคนที่หาสมาชิกมาแล้วก็ทำเป็นทอดๆแบบนี้ไปตลอดผลตอบแทน นะครับขายตรงเนี่ยขึ้นอยู่กับยอดขาย ต่อให้คุณมี upline downline เท่าไหร่ก็แล้วแต่มีเครือข่ายเท่าไหร่แต่ทั้งเครือข่าย นะครับกำไรผลตอบแทนต้องอยู่กับยอดขายรวมของเครือข่ายนั่นแหละนี่ขายตรงแต่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ฮะไม่เน้นขายสินค้าแต่เน้นหาสมาชิก หาสมาชิกได้10คน ค่าสมัครรายละหมื่นก็รวมกัน100,000ก็หักให้ 40% ให้กับคนหามา บริษัทก็ได้ไป 60% ทำกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่เงินมันก็จะถูกทอนไปเรื่อยๆ นี่คือแชร์ลูกโซ่ ปัญหาก็คือขายตรงเนี่ยมีโอกาสเติบโตมีความมั่นคง ถ้าเกิดเราขายสินค้าได้ สินค้ามีคุณภาพ ผ่านการรับรอง คุณภาพต่างๆ ใช้แล้วคนใช้ติดใจผู้บริโภคบอกดี ก็ยอดขายก็เติบโต ยิ่งขายได้มากบริษัทขายสินค้าได้มาก ก็ปันกำไร ให้กับคนขาย ให้กับตัวแทนได้มาก ก็มีความมั่นคง แต่แชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่มั่นคง ยิ่งมีสมาชิกมากเท่าไหร่อย่างที่บอกครับ สมัครเป็นขั้นเป็นทอดๆเนี่ยเอาเงินนะฮะค่าสมัครของสมาชิกรายใหม่ๆ มาแบ่งให้กับสมาชิกรายเก่า ตัดให้กับบริษัท สุดท้ายพอมีสมาชิกหลักพันหลักหมื่น เงินมันหมุนไม่ทันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะล้มละลาย ที่สำคัญที่อยากจะย้ำที่ผมฟังมาจากสคบเลยนะ กรณีท่านไปนั่งฟัง ที่โรงแรมอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลการตลาดรู้สึกดี ท่านก็ไปเชิญเพื่อน ไปชวนญาติพี่น้อง หรือคนในบริษัทเพื่อนฝูง มาสมัคร จ่ายค่าสมาชิกเรียบร้อย ปรากฏว่าวันเวลาผ่านไปกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ เจ้าของบริษัทหนีไป เพื่อนๆทั้งหมดนะครับเสียเงินค่าสมัครเสียสตังค์หลักพันหลักหมื่น เราบอกอุ้ยไม่รู้เรื่องมาก่อน ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับว่าเป็นขบวนการแบบนี้ไม่ได้เน้นขายสินค้าไม่รู้มาก่อนไม่ได้นะฮะ ถือว่าความผิดนั้นสมบูรณ์แล้ว ท่านก็มีความผิดไปด้วยเพราะไปชวนคนอื่นมาสมัครมาเสียตังค์เรียบร้อยแล้วก็มีความผิดไปเขาด้วยนะทางกฎหมายเนี่ยขายตรงเนี่ยเขามีพรบขายตรงและตลาดแบบตรงอยู่มีกฎหมายรองรับแต่แชร์ลูกโซ่นี่ผิดกฎหมายเลย